สวัสดีช่องน้องฉงายฉายละครสั้นนะคะก็ขณะนี้นะคะก็ยังอยู่ที่เดิมกันอยู่นะคะ
นี่ทางเดิน ฮะ
ที่เดิมในที่นี้ก็คือป่านะคะ ใน
สำหรับหนูหนูว่าอันเนี้ยสวยนะถ้าไม่มาจะเสียดายมาก
อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์นะคะ แล้วที่เห็นทางเดินอยู่นี่นะคะก็
มันไม่ได้ลอดถ้ำมันจะเป็นแบบโถงใหญ่ๆอย่างนี้
หนูกำลังจะเดินไปที่ถ้ำธารลอดใหญ่นะคะ เมื่อกี้ไปถ้ำธารลอดน้อยมาเมื่อ อี พี ที่แล้ว ถ้ำธารลอดใหญ่เนี่ยมันไม่ได้เป็นการมุดถ้ำมืดๆนะทุกคน แต่ว่ามันจะเห็นแบบ อ่าเป็นเพิงผาเป็นโถงถ้ำใหญ่ๆนะคะ แล้วก็มีต้นไม้มีลำธารอยู่ ด้านล่างนะคะ
ฮะ
ก็สำหรับการมาที่นี่นะคะถ้าคุณมาณตอนนี้เนี่ย
ห้องหนูบันทึกเสียงอยู่นะ
ณตอนนี้ก็คือเอ่อ
แต่เวลาเวลาหนูไปตัดต่อหนูจะบางทีหนูก็เปิดบางทีหนูก็บล็อก
วันที่ ยี่สิบเก้านะคะ ตุลาคมเนี่ย สองห้าหกเจ็ด บอกเลยว่าไม่สามารถเดินเท้าเข้ามาได้จากธารลอดน้อย เพราะว่า ทางมันขาดนะคะ วิธีการมาก็คือเนี่ยค่ะ ให้อ่าขับรถยนต์มานะคะ จากอุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์เนี่ยขับรถมาอีก สามสิบ กิโลเมตรนะคะ ปักหมุดมาที่อ่าวัดที่ขึ้นไว้ตอนต้นคลิปอะค่ะ อ่าวัดสิริธรรมารามนะคะ ปักหมุดมาก็ มันก็จะเป็นทางขึ้นเขานะ ขึ้นเนินลงเนินและ หก กิโลเมตรสุดท้ายคุณไม่ต้องตกใจนะ คุณจะเจอทางที่แคบมากๆ เป็นทางที่รถไม่สามารถสวนกันได้ ถ้ามีรถอีกคันมาอีกคันนึงต้องลงไหลทางเลยนะคะ แต่ว่าเป็นทางคอนกรีตค่ะ อ่า มาสด้าสองโหลดเตี้ยก็ขับมาแล้วเข้ามาได้นะคะ แต่ว่าทางค่อนข้างแคบ ก็ทำจิตใจให้มั่นคงเข้าไว้ เพราะว่า นอกจากทางแคบแล้วมันจะเป็นทางแบบป่าไผ่ป่าทึบบางช่วงเนี่ยค่อนข้างมืดเลย แต่ว่า ไม่ต้องกลัวค่ะ แถวเนี้ยชาวบ้านใจดีนะคะ มีอะไรก็ถามเขาได้นะคะ แล้วก็เมื่อมาถึงแล้วก็จอดรถที่วัด
ข้างหน้า
แล้วก็เดินเท้าเข้ามาแบบดิฉันเนี่ยค่ะ เดินเข้ามาอีกอ่า สามร้อยเมตร แล้วเดี๋ยวคุณก็จะเจอความอลังการงดงามของธรรมชาติค่ะ ว่าแล้วไป
เห็นว่าเป็นโถงถ้ำ
ชมกันเลยค่ะ
นะ อืมต้องขึ้นไปอีก มาดิมาดิเหยียบอันนี้เนี่ย เอามาเหยียบเนี่ย ก็เหยียบต้นไม้เออ นี่เขาเดินไปข้างล่างกันนี่หว่าเรามาผิดทาง ต้องอ้อมไปข้างล่างเหรอเนี่ย
ถึงแล้วนะคะทุกคนถ้ำธารลอดใหญ่นะคะ ยอมขับรถ สามสิบ กิโลเดิน สามร้อย เมตร แต่ถ้าคุณเดินเท้าเข้ามา สองกิโลครึ่งค่ะ เดี๋ยวขอเสพบรรยากาศตรงนี้สักครู่นะคะ บริเวณถ้ำธารลอดใหญ่นะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนเดินลงไปข้างล่างนะคะ ข้างล่างเนี่ยไฮไลท์ของที่นี่ก็คือจะมีรูปวาดพญานาคนะคะ ตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยง แล้วก็เดี๋ยวจะมีเอ่อเป็นโถงถ้ำใหญ่ๆอีกนะคะ ซึ่งตรงนั้นเนี่ยก็จะมีพระพุทธรูปประดิษฐานอยู่นะคะ สามารถเข้าไป กราบไหว้ขอพรองค์พระท่านได้นะคะ เดี๋ยวให้แม่ผู้กล้าหาญนะคะ เดินนำลงไปก่อนนะคะ เราจะเดินตามหลังแล้วก็คอยถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ให้แม่นำทางนำร่องไปก่อนเลยค่ะ
ไหว้นะ ไหว้แล้วเป็นพญานาค ที่ที่ที่
นี่นะคะเราเดินมาถึงจุดไฮไลท์นะคะ ภาพเขียนพญานาคค่ะตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงนะคะ
ภาพเขียนพญานาคตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงเออไหว้นะ
นู่นนะทุกคนเห็นไหม
ไหว้นะนี้นะคะเป็นภาพเขียนพญานาค
เอ่ออยู่ที่ผนังถ้ำนู่นน่ะเดี๋ยว โกโปร มันซูมไม่ได้ นี่นะคะ เอาโทรศัพท์ซูมให้ดูเห็นไหม เป็นลายแบบลายลายเกล็ดของพญานาคนะคะ ก็ไหว้ขอพรกันนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปอีกจุดจุดหนึ่งนะคะ นี่เลยบริเวณนี้เนาะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวเดินขึ้นบันไดนี้ไปนะคะ ขับรถ สามสิบ กิโลก็ครึ่งชั่วโมงมั้ง แต่ถ้าเดิน สองจุดห้า กิโลแล้วทางขึ้นเขาก็คิดว่าน่าจะมีสักสามชั่วโมงขึ้นไปนะคะ เอาละค่ะ นี่นะคะ โอ้ มาชมความงดงามของธรรมชาติด้านบนกันนะคะ โถงถ้ำด้านบนนะคะ ถ้ำธารลอดใหญ่ค่ะ นี่คือความอลังการที่ธรรมชาติได้สรรสร้างขึ้นมาบนโลกมนุษย์แห่งนี้นะคะ โอ้ อลังการมาก อ๋อ ตรงนู้นมีพระพุทธรูปนะคะ เดี๋ยวเดินไปกราบพระขอพรกันนะคะ กราบขอพรองค์พระพิฆเนศค่ะ ก็ปิดท้ายคลิปกับการเดินทางออกจากถ้ำทางลอดใหญ่นะคะ ก็เดี๋ยวให้แมวเซลฟี่ถ่ายรูปไปก่อนนะคะ เราก็จะเดินกลับไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ มีประมาณนี้เนาะสำหรับถ้ำธารลอดใหญ่นะคะ สวัสดีค่ะ